เชอรี่จะมาเล่าเรื่องพระเครื่องอาถรรพ์ตื่นดิ ตื่นนะจะเล่าอ่ะ จะเล่า เรื่องของเรื่องก็คือคนเล่าเนี่ยเขาเล่าแบบเมื่อสมัยที่เขายังเป็นเด็กใช่ไหมแล้วพ่อเขาอ่ะมีอาชีพเป็นเซียนพระส่วนแม่เนี่ยเป็นครูทีเนี้ยปรากฏว่าเขาก็มีปัญหาชีวิตทำให้เขาต้องย้ายออกจากแบบรู้สึกจะอยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลนนทบุรีอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ต้องย้ายกลับลงไปอยู่ทางใต้ น่าจะประมาณชุมพรมั้งจำไม่ได้ไปฟังเองแต่เรื่องของเรื่องประเด็นมันอยู่ที่ว่า พ่อบอกเอ้ยสัญญาเลยเดี๋ยวพ่อจะทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตทุกคนดีขึ้นเหมือนแต่ก่อนคือจากอยู่บ้านใช่ไหมกลับมาอยู่ทางใต้มาอยู่ห้องเช่าแบบสภาพแบบแย่อะไรเงี้ยทีนี้แม่ก็ร้องไห้เสียใจค่ะแล้วปรากฏว่า เขาก็แบบ เหมือน เปิดแผงแล้วเช่าพระเล็กๆอย่างเงี้ยแล้ว อยู่ดีๆมีอยู่วันหนึ่ง ก็มีคนมาขอเช่าพระ พ่อแบบดีใจเฮ้ยจะได้ปล่อยพระแล้วองค์ละ2.5 ล้าน พ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อขอเวลาหน่อยนะพ่อไม่อยู่บ้านพ่อก็ไปไหนไม่รู้ ไปไหนก็ไม่รู้เลยอ่ะแล้วทีเนี้ยปรากฏว่า ลูกอยู่บ้าน ก็เจอผี ลูกเจอผีแล้วลูกก็เจอผีหัวขาดอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็อยู่กับแม่เขาสองคนเขาก็เจอผีหัวขาดเรื่อยๆเรื่อยๆเลยทีเนี้ยก็มีป้ามาถึงป้าเป็นร่างทรงแม่ก็บอกเอ้ยไม่รู้จะทำไงเขาพาไปหาป้าปรากฏป้าเขาโอ๊ยเนี่ยมีของอย่างนั้นอย่างนี้พาป้าก็มาที่บ้านมาพร้อมลูกศิษย์แล้วมาโอ้ยมีผีมีผีมีผีมีจริงไม่จริงไม่รู้แต่สุดท้ายมาอ่ะก็อันทำพิธีอะไรเสร็จปรากฏทางพ่อกลับมาบ้านบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะนี่ ของนะพระที่จะปล่อยเนี่ยอยู่ในเซฟแม่มีหน้าที่เลยนะต้องเฝ้าไม่ให้พระหายถูกปะแล้วพ่อก็ไปค่ะพ่อไปไหนไม่รู้เสร็จปรากฏแม่ก็แบบโอเคพอถึงเวลาพ่อก็ปล่อยพระกันได้ใช่2.5 ล้าน พ่อดันไม่เอาพระในเซฟออกไปพอพ่อไม่เอาพระในเซฟออกไปคำถามคืออ้าวพ่อเอาพระที่ไหนไปอ่ะแม่ก็ถามพ่อเลยเล่าให้ฟังบอกว่า พ่อ ได้พระมาเนี่ย เจ้าของพระคือใครปะผอ.โรงเรียนของลูกพ่อได้พระมาเสร็จใช่ไหมพ่อก็จัดการอ่ะเนี่ยพระแท้อยู่ในมือละคือพระแท้ก็หายากไงนี่ไงเลยต้องมีสยามอมูเลตคอลเลกชันทีเนี้ยพอพระแท้เขาก็เอาไปปั๊ม พอปั๊มเสร็จเนี่ย เขาไม่ปั๊มเปล่าดิ พ่อกลายเป็นแบบพ่อเอาไปทำพิธีไปทำพิธีโดยการ เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรเอาวิญญาณอะ ทำพิธีให้หมอผีทำอะเอาวิญญาณผีหัวขาดอะหรือเอาวิญญาณ ไม่ดีอะลงไว้ในพระที่เป็นพระปลอมหรือพระเก๊เพื่อที่ว่าถ้าใครที่เช่าพระองค์นี้ไปใช่ป่ะแล้วเขามารู้ทีหลังอะ คือคนนี้น่าจะตายก่อนที่จะรู้ว่าพระองค์นี้เป็นพระปลอมอะพ่ออารมณ์นั้นเลยทางแม่ก็อ้าวทำไมพ่อทำอย่างนี้แต่ว่าใต้เงินกันแล้วพ่อบอกไม่รู้ละกลับไปทุกคนเก็บกระเป๋าหนีอ้าวหนีอีกบ้านแล้วทีนี้ปรากฏว่า พอสักพักหนึ่งคนซื้อ กลับมา คนซื้อเป็นตำรวจ คนซื้อกลับมาพร้อมเจ้าของพระเดิมคืออย่างที่บอกคือพระองค์นี้เป็นพระของผอ.โรงเรียนของลูกใช่ไหม ทางเจ้าของโรงเรียนมากับเป็นเพื่อนกับตำรวจคนนี้แล้วก็บอกว่าเอ้ยคุณขายพระปลอมให้อ่ะคุณปล่อยพระปลอมให้อ่ะจะเอาจะดำเนินคดีเรียก5 ล้านคือตอนพ่อตอนแรกเลยพ่อไปหลอกเอาพระแพ้จากผอ.ในราคาถูกแล้วก็เอามาปล่อย2.5 ล้าน ใช่แล้วไม่ได้ปล่อยของแท้อีกไปเอาของก๊อปมาปล่อยแล้วของก๊อปนั้นมีวิญญาณอยู่ด้วยพอเสร็จ พ่อก็โดนตลบหลังคือจริงๆแล้วผอ.วางแผนผอ.ก็จับมือกับ เพื่อนเขาซึ่งเป็นตำรวจมาเรียกเอาค่า เสียหายว่าไม่ได้ต้องจ่าย5 ล้านพอต้องจ่าย5 ล้านเสร็จพ่อก็แบบเอ้ยไม่มีต่อไปต่อมาเหลือ3 ล้าน พ่อก็ต้องไปหาให้ย่า ขายที่ขายทางให้เสร็จแล้วพ่อก็พูดว่าเอ๊ะทำไมแม่งไม่ตายวะ คือหมอผีไม่เก่งเลยอ่ะนู่นนี่เสร็จหลังจากนั้น แม่ก็แบบโอ้ทำไมพ่อเป็นอย่างเงี้ยแต่พระยังอยู่นะพระแท้ยังอยู่นะ แม่ก็เลยไปหาพระ ที่แม่นับถือเป็นพระอยู่ในถ้ำปรากฏพระก็บอกเออโยมอย่าไปยุ่งมันเป็นกงกรรมกงเกวียนแม่ก็ไม่รู้เล่าหรือหลวงพ่อจนหลวงพี่บอกว่า ถ้าอาตมา ช่วยครั้งนี้ครั้งหน้าโยมอาจจะไม่ได้เห็นอาตมานะ ปรากฏว่า พระเนี่ยก็เขียนเลยบอกให้ไปในสวนยางไปนี่นี่ กลับมาปุ๊บ วันรุ่งขึ้น หลวงพ่อตาย หลวงพ่อโดนพวกโจรเข้าไปขโมยพระเครื่องแล้วฆ่าตาย แม่ก็เสียใจแต่ทำอะไรไม่ได้เดินทางก็เดินต่อไปหาคนที่อยู่ที่สวนยางปรากฏไปเจอความจริงความจริงคืออะไรปะความจริงคือ เจ้าของพระจริงๆอ่ะคือเจ้าของสวนยางแต่เจ้าของสวนยางที่เป็นเจ้าของพระตาย เนื่องจากว่าผอ.เขาอาจจะซื้อที่เจ้าของเขาจะขายที่แต่เขามีพระเข้าพระมาอวดพอผอ.เห็นผอ.บอกเฮ้ยนี่พระแท้อยากได้พออยากได้เสร็จ ก็จ้างคน ไปฆ่าเดี๋ยวทีนี้ปรากฏว่าไอ้คนไปฆ่าเนี่ยก็ฟันคอขาด แล้วทีเนี้ย หมอผี การที่บอกกงกรรมกงเกวียนคือ หมอผี ของพ่อเนี่ยที่พ่อเขาเอาพระปลอมไป ลงอาคมเนี่ยกลายเป็นไปเอาศพของผีหัวขาดตนเนี้ย มาใส่ในพระเครื่อง มันทำให้ลูกเขาที่เห็นวิญญาณเนี่ยคือเขาต้องการมาสื่อสารว่าคือเขาเป็นเจ้าของพระไงเขาต้องการมาแบบเรียกร้องความเป็นธรรมว่าเขาโดนฆ่า แล้วสุดท้ายมา ผ่านไปไม่นาน ตำรวจตายก่อน สักพักหนึ่งผอ.ตาย <coughs> พอตำรวจตายพ่อก็สะใจเฮ้ยทำงานแล้ว วิญญาณทำงานแล้ว สักพักหนึ่งตำรวจตายเสร็จก็เป็นผอ.ตาย พอผอ.ตายเสร็จ พ่อขอเลิกกับแม่แม่ถามแน่ใจหรือเปล่าพ่อบอกแน่ใจจะเลิกพอแน่ใจจะเลิกแม่บอกแน่ใจนะถ้าแน่ใจเลิกพอเลิกเสร็จแม่ก็พาลูกย้ายบ้านมาปรากฏแม่ก็บอกลูกว่ามาดูอะไรนี่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พระแท้ที่บอกพระสมเด็จแท้องค์นั้นน่ะอยู่ในมือแม่ แม่ขโมยต่อจากพ่ออีกทีหนึ่ง สุดท้ายเรื่องเนี้ย ทำให้รู้ว่า พระแท้ มันไม่ได้หากันง่ายๆคือคนเล่นวงการนี้ทำไมถึงเป็นคนโลภกันขนาดนี้ก็ไม่รู้ทำไมถึงแบบถึงขั้นฆ่าแกงกันเพื่อขโมยพระกันก็ไม่รู้แต่ถ้าใครมีพระแท้นะคะ อยากรู้ว่าแท้ไม่แท้มาตรวจพิสูจน์และมาฝากในระบบเพื่อไปปล่อยในต่างประเทศกับสยามอมูเลตคอลเลกชันนะคะติดต่อได้ที่ www.siamamuletcollection.com ค่ะบ๊ายบาย หลับหรือเปล่าอ่ะ
siamamuletcollection.com ตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์ ปล่อยพระในตลาดโลก